เขาเรียกว่าอะไร ปูเริ่มออก ไข่ อร่อยค่ะอร่อย จ้ำ กินหลายรอบค่ะ ติดใจก็เลยเอามากินอีก ลูกอีสานยุคเก่าด้วยนะคะ ยุคใหม่เขาอาจจะไม่เคยกิน ตอนนี้ปู เขาเรียกว่าอะไร ปูเริ่มออก ไข่ อร่อยค่ะอร่อย ความสุข ที่กินได้ ความสุข ที่กินได้ ความเม้นมาบอกประโยชน์ของปูให้หน่อยค่ะ ข้างล่างนะคะ ลูกอีสาน ลูกอีสานต้องได้จ้ำ ชอบอาหารบ้านๆ สไตล์บ้านๆ อีสานบ้านจริงๆ ใครเกิดทันมั่ง มีปูนึ่ง แล้วก็เหยาะน้ำปลาใส่นิดหน่อยนะคะ จ้ำ กินหลายรอบค่ะ ติดใจก็เลยเอามากินอีก แล้วก็จ้ำเลย นัวๆ มีใครเคยกินไหมคะ เหยาะน้ำปลาใส่แล้วนะ น้ำปลา ข้าว ทำเรียวๆแล้วก็จ้ำเลย นัวๆ เขาเรียกว่าอะไร ปูเริ่มออก ไข่ อร่อยค่ะอร่อย ประโยชน์ของปูค่ะ จัดมาให้หน่อย แบบนี้ แกะกระดองออก ยุคเก่าจะต้องเข้าใจ อีสานยุคใหม่อาจจะยังไม่เคยกิน ชวนให้ไปลองนะคะ ยุคเก่าจะต้องเข้าใจ อีสานยุคใหม่อาจจะยังไม่เคยกิน ชวนให้ไปลองนะคะ บ๊ายบายค่ะ ลูกอีสานยุคเก่าด้วยนะคะ ยุคใหม่เขาอาจจะไม่เคยกิน ตอนนี้ปู ได้เวลากินอาหาร อาหารเยอะแยะอยู่นะคะ แต่ว่า บ๊ายบายค่ะ ความสุข ที่กินได้ ความ ใครไม่เคยกินลองค่ะ มีคำถามท้ายคลิปว่า ปูมีประโยชน์ยังไง เม้นมาบอกใจด้วยนะ ชอบอาหารบ้านๆ สไตล์บ้านๆ อีสานบ้านจริงๆ ใครเกิดทันมั่ง มีปูนึ่ง แล้วก็เหยาะน้ำปลาใส่นิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาเหมือนกัน อีสาน ลูกอีสานยุคเก่าด้วยนะคะ ยุคใหม่เขาอาจจะไม่เคยกิน ตอนนี้ปูน่ะค่ะ กินแบบนี้แหละ โตมาก็ไม่ค่อยได้กิน ตอนนี้ปูเริ่ม ได้เวลากินอาหาร อาหารเยอะแยะอยู่นะคะ แต่ว่า หน้านี้เป็นหน้าปูมันด้วยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย มันจะเค็มๆ มันๆ เอาเข้านะคะ มาค่ะ อร่อย อร่อย ความสุขที่กินได้ ความ ใครไม่เคยกินลองค่ะ มีคำถามท้ายคลิปว่า ปูมีประโยชน์ยังไง เม้นมาบอกใจด้วยนะ นัวหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ ว่าแล้วชอบอาหารบ้านๆ สไตล์บ้านๆ อีสานบ้านจริงๆ ใครเกิดทันมั่ง มีปูนึ่ง แล้วก็เหยาะน้ำปลาใส่นิดหน่อยนะคะ เขาเรียกว่าอะไร ปูเริ่มออกไข่ อร่อยครับ อร่อย แบบเนี้ย แกะกระดองออก แล้วก็จ้ำเลย นัวๆ แล้วก็จ้ำเลย นัวๆ ค่ะ กินแบบนี้แหละ โตมาก็ไม่ค่อยได้กิน ตอนนี้ปูเริ่มนัวหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ ว่าแล้วนัวหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ ว่าแล้วปูนึงนะ มีปลาซิวตักมานิดนึงค่ะ มีไข่ต้ม มาลองกัน มาลองกันเลยนะคะ มาค่ะ อร่อยอร่อย ค่ะ กินแบบนี้แหละ โตมาก็ไม่ค่อยได้กิน ตอนนี้ปูเริ่ม กินอย่าบอกใคร ตอนเล็กๆก็กิน อันนี้ครับจำตรงนี้นะคะ เดี๋ยว อีกครึ่งอีกฝาหนึ่ง มีใครเคยกินไหมคะ หยอดน้ำปลาใส่แล้วนะ น้ำปลา ข้าว ทำเรียวๆ ใส่น้ำปลาเหมือนกัน อีสานยุคเก่าจะต้องเข้าใจ อีสานยุคใหม่อาจจะยังไม่เคยกิน ชวนให้ไปลองนะคะ ลูกอีสานยุคเก่าด้วยนะคะ <laughs> ยุคใหม่เขาอาจจะไม่เคยกิน ตอนนี้ปูอ่ะ กินอย่าบอกใคร ตอนเล็กๆก็กิน เขาเรียกว่าอะไร ปูเริ่มออก ไข่ อร่อยครับ อร่อย ใครไม่เคยกินลองค่ะ มีคำถามท้ายคลิปว่า ปูมีประโยชน์ยังไง เม้นมาบอกใจด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ กินแบบนี้แหละ โตมาก็ไม่ค่อยได้กิน ตอนนี้ปูเริ่ม ยุคเก่าจะต้องเข้าใจ อีสานยุคใหม่อาจจะยังไม่เคยกิน ชวนให้ไปลองนะคะ ประโยชน์ของปูค่ะ จัดมาให้หน่อย อันนี้ครับจำตรงนี้นะคะ เดี๋ยว อีกครึ่งอีกฝาหนึ่ง นี่จ้ำ กินหลายรอบค่ะ ติดใจก็เลยเอามากินอีก มีใครเคยกินไหมคะ หยอดน้ำปลาใส่แล้วนะ น้ำปลา ข้าว ทำเรียวๆมันก็จ้ำเลย นัวๆ แบบนี้ แกะกระดองออก หน้านี้เป็นหน้าปูมันด้วยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย มันจะเค็มๆมันๆ เอาข้าวเหนียวใส่น้ำปลาเหมือนกัน อีสาน หน้านี้เป็นหน้าปูมันด้วยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย มันจะเค็มๆมันๆ เอาข้าวเหนียว ชอบอาหารบ้านๆ สไตล์บ้านๆ อีสานบ้านจริงๆ ใครเกิดทันมั่ง มีปูนึ่ง แล้วก็เหยาะน้ำปลาใส่นิดหน่อยนะคะ หน้านี้เป็นหน้าปูมันด้วยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย มันจะเค็มๆมันๆ เอาข้าว ใครไม่เคยกินลองค่ะ มีคำถามท้ายคลิปว่า ปู